ร่ำรวยได้เพราะหม้อวิเศษ เรื่องมีอยู่ว่าในกรุงพาราณสีมีเศรษฐีคนหนึ่งร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมาก มีบุตรคนเดียว เมื่อพ่อตายไปลูกก็ปลูกปรำ มีเพื่อนฝูงมาเฮฮาร่ำสุราร้องรำทำเพลงกัน เป็นที่สำราญบานใจ ลูกเศรษฐีเลี้ยงเหล้าเพื่อนแล้วยังแถมเงินให้คนละพันคนละพันอีกต่างหาก ลูกเศรษฐีได้ชื่อว่าเป็นทั้งนักเลงนารี นักเลงสุรา คือขี้เหล้าเมาหยำเป และเป็นนักเลงที่ชอบกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เป็นชีวิตจิตใจ หมกมุ่นอยู่กับการเล่นเต้นรำ เป็นคนประมาททำตนเป็นพ่อพวงมาลัยไม่ทำมาหากิน ใช้แต่กองมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ถ่ายเดียว ไม่ช้าเงินสด40 ล้าน โกด ที่ดิน ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ทองรูปพรรณ หม้อข้าวหม้อแกง ขายเอาเงินมากรอกขวด จนหมดสิ้น ลูกเศรษฐีจึงกลายเป็นคนตกยากเป็นกำพร้า นุ่งผ้าเก่าๆเร่ร่อนไปมา ส่วนพ่อซึ่งเป็นคนใจบุญบริจาคทรัพย์เป็นทาน เป็นต้น เมื่อตายลงก็ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช ทราบว่าลูกตกยากเพราะเอาแต่กินเอาแต่ดื่ม เอาแต่เที่ยว ไม่ประกอบอาชีพการงานอะไร เผาผลาญทรัพย์ทุกชิ้นที่พ่อทิ้งไว้ให้จนหมดสิ้น ด้วยความรักลูก พ่อไปหาลูกแล้วก็มอบหม้อวิเศษให้ใบหนึ่ง คุณสมบัติของหม้อนี้วิเศษนัก เรียกว่าหม้อสารพัดนึกก็ได้ เพราะจะให้สารพัดสิ่งสารพัดอย่างแก่ผู้ครอบครองหม้อนี้ตามความต้องการ พ่อสั่งลูกว่า ลูกเอ้ย เจ้าจงรักษาหม้อใบนี้ไว้ให้ดีที่สุด อย่าให้แตกเสีย เพราะหม้อใบนี้เมื่ออยู่กับเจ้า เจ้าจะไม่ยากจน นึกเงินก็ได้เงิน นึกทองก็ได้ทอง นึกอะไรก็ได้สิ่งนั้น เจ้าจงอย่าประมาท แล้วก็กลับไป